ค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะพี่วิกกี้
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะได้เดินช้อปปิ้งหรือยังคะพี่วิกกี้
ชอบมาก อยากจะบอกว่าเป็นที่ที่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
อุ้ย
ชอบมาก
<laughs> อุ้ยหลายคนพูดอย่างนี้
ใช่ มีความผูกพัน
เออ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
จากรุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากับน้องๆก็
มากับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่
แล้ว
อย่างวันนี้เป็นไงบ้าง
ได้พาน้องๆมาบ่อยไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้พาน้องๆมาบ่อยไหมคะ
น้องๆอาจจะยังมาไม่บ่อยค่ะ ส่วนมากกี้ได้มาคุณแม่ เพราะบางทีมันจะเป็นวันแบบของเราแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้ง ช็อปของคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ใช่
อันนี้ได้ช็อปของขวัญไปบ้างหรือยังคะ
ของขวัญมีช็อปไปบ้างค่ะแต่ของชอบของคริสต์มาสแต่ที่เป็นของตกแต่ง <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้ช็อปเลยแต่เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วแต่ปกติชอบมาซื้อที่นี่อยู่ค่ะใช่
แปลว่าที่บ้านก็คือจัด
เป็นคนบ้าคริสต์มาสมากอลังการค่ะที่บ้านกี้เป็นคนจัดเอง
เทศกาล หมายถึงว่าที่บ้านคือจะต้องแบบ
<laughs> ตกแต่งเองใช่ใช่
อุ้ยทำไมอะคะทำไมพี่กี้ถึงชอบ
<laughs> เป็นคนชอบคริสต์มาสอยู่แล้วค่ะแล้วชอบการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนตกแต่งทุกอย่างในบ้าน
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยที่แบบว่าชอบชื่นชอบของพี่วิกกี้ก็มาช้อปปิ้งที่นี่ได้
ได้ค่ะก็จริงก็ฝากเซ็นทรัลชิดลมนะคะเพราะจริงๆเป็นหลายๆที่เป็นที่ที่กี้เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่นี่คือจริงๆแล้วตอนนี้แบรนด์เยอะมากมีครบทุกแบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านร้านอาหารคือก็แนะนำสำหรับเทศกาลของขวัญนี้ใครกำลังมองหาของขวัญนะคะก็มาที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ
อ่าขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือหลาย
เข้าใจค่ะ
คน ต้องบอกว่าขออนุญาตถามเลยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
หลายคนจับตามองล่าสุดกับแก๊งคนดี
จริงๆก็
กับข้างแก๊งคนดี
<laughs> น้องแอร์เขียนแบบแซว
ค่ะ
แซวเฉยๆค่ะก็พอดีวันนั้นคือปกติแล้วทุกปีจะมีงานคริสต์มาสกับเพื่อนๆคือถ้าไม่ใช่บ้านกี้ก็จะเป็นบ้านโพดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือพอดีปีนี้มันอาจจะมีเรื่องราวก็เลยแบบบางทีแซวอะไรขำๆให้มันไม่เครียด
อืม
<laughs> ใช่ใช่
เพราะแต่พี่วิกกี้คืออยู่กับข้าวโพดตั้งแต่
จริงๆกี้กับโพดรู้จักกันที่ตั้งแต่ ABAC ค่ะเพราะว่าเรียนมหาลัยด้วยกันคือตอนนั้นกลับมาจากอเมริกาแล้วกี้เป็นดาราแล้วแล้วเขาก็เพิ่งเรียนกลับมาจบกลับมาก็เจอกันเป็นเพื่อนกันมา26ปีแล้ว
ค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกี้เลยค่ะ
อืมซึ่งเรารู้เหตุการณ์ที่เขาเจอมาตลอดไหมคะ
ใช่ ค่ะทราบ
ตอนที่รู้รู้สึกยังไงบ้างคะที่เพื่อนเราแบบ เจอเหตุการณ์แบบนี้
ตกใจมาก
อืม
ตกใจมากค่ะก็ให้กำลังใจเขาเยอะๆ ค่ะแต่โพสต์กำลังใจดีค่ะโพสต์เป็นคนที่คนรักเยอะเพื่อนเยอะ ใช่ใช่
อืม
เขาเล่าก่อนที่จะเป็นข่าวนานไหมครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จริงๆกี้ทราบ พร้อมๆกับเขาเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
มันเรียกว่าเรื่อง
ทราบเรื่องพร้อมๆกับเขาเลย
เป็นเรื่อง insight เหมือนกันที่เขาก็ไม่ได้เล่าให้เราละเอียดในวันนั้น
จริงๆกี้อยู่กับเขาในทุกช่วงค่ะกี้อยู่กับเขาทุกช่วงก็
ตอนนั้นเขาเครียดไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบ มันมี
ต้องเครียดอยู่แล้วไหม
มัน
<laughs> เครียดมาก
มูลค่ามัน
มันกี้ว่ามันความเสียใจมันค่อนข้างเยอะ กว่าด้วยเพราะเป็นเพื่อนกันคือเขาสนิทกันมากกว่าอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะมันมีความเสียใจบวกเข้าไปเยอะมาก
เท่าที่วิกกี้รู้จักข้าวโพดมาค่ะ เขาเป็นคนให้ใจกับเพื่อนมากแค่ไหน
ที่สุดเป็นคนที่ให้แบบให้เลยคือฝรั่งมันจะมีคำพูดว่าเหมือนคนที่แบบ
อืม
wear your heart on your sleeve อะหมายถึงใจอยู่ตรงเนี้ยเหมือนทุกคนได้เห็นเขาเป็นคน open คือถ้าเขารักใครคือรักแบบรักจริงๆ รักแบบไม่มีเงื่อนไขคือแบบเป็นคนที่มองคนในแง่ดีเสมอถ้าเขาเจอใครเขาจะมองเฉพาะแง่ดีเสมอก่อนเขาเป็นคนอย่างนี้เลยคือเป็นคนที่โลกสดใสแบบคือเห็นหน้าอย่างนั้นเขาดูเหมือนคนแรงเนาะแต่จริงๆเขาเป็นคนสดใสมากแล้วเป็นคนที่มองคนในแง่ดีเสมอก่อน ทุกครั้งเลยไม่ว่าเขาจะเจอใครมีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคนอาจจะมองภาพลักษณ์ตอนแรกเขาว่าแบบเอ๊ะเขาจะเป็นคน
ดูเป็นคนเขี้ยวดูเป็นคนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะ
เออ เออเออ
แค่หน้าเป็นอย่างนั้นแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง soft ข้างในมากๆกี้ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้เขา มันมีความเสียใจบวกเข้าไปเยอะมากๆอ่ะ
แปลว่ามูลค่าของสิ่งที่เสียไป ไม่เท่ากับความเสียใจที่เขาเคย
ความสัมพันธ์
ให้ใจไป
มันรวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่มาก <laughs> มันรวมทั้งสองอย่างใช่กี้ว่านะ
สภาพจิตใจตอนนี้พี่ข้าวโพดเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
จริงๆโพดเป็นคนที่ มีเหมือน good day bad day อะค่ะก็คือวันที่เขาดีเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตปกติคือเขาก็มีลูกเนาะเหมือนกี้มีลูก2คนมีธุรกิจต้องทำเขาก็สามารถยังแบบ move on ได้บ้างแต่มันก็จะมีบางวันแหละบางทีอ่านข่าวหรือบางทีโดนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องของในแต่ละวันที่เขาต้องจัดการกับอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะมันจะมีบางวันที่เขาเครียดแล้วก็บางวันที่เขาดี
ตอนที่เขาเจอเหตุการณ์นั้นพี่วิกกี้ให้คำปรึกษาไหมคะ
สลับกัน จริงๆแล้วเรียกว่าให้กำลังใจมากกว่าใช่ค่ะเพราะจริงๆอย่างที่บอกคือกี้ก็
ว่าแบบเขาควร
อยู่กับเขามาตลอดคือจริงๆนานากี้ก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะตอนที่เขาเจอเหตุการณ์เหมือนตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้แบบ มี react ที่จะมาออกตัว ขนาด
อืมยังไงนะคะถามใหม่ดิ
คือหมายถึงว่าพอตอนที่เรื่องเหมือนเรื่องมันเกิด
ค่ะ
มาพักหนึ่งแล้วก่อนที่มันจะเป็นข่าว
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นคือแบบเขามาปรึกษาไหมคะว่าเขาจะทำยังไงหรือเรามีคำแนะนำเขาไหม
จริงๆ คุยกันเรื่อยๆค่ะเรียกว่ากี้ก็อย่างที่กี้บอกคือเขาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดเนาะเราก็อยู่ในทุกช่วงก็ให้คำปรึกษาบ้างแล้วก็เขาก็ได้คำปรึกษาจากคนรอบข้างด้วยค่ะแล้วก็กี้ก็เพื่อนๆหลายคนอย่างที่บอกคือใครว่างก็เข้าไปหาเขาก็ให้กำลังใจในหลายๆรูปแบบ
เหมือนนอกจากเรื่องเงินแล้วเหมือน คุณพี่เขาพูดเขาบอกว่าเขาก็โดนเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขามีมาพูดคุยกับพี่วิกกี้ไหมคะ
ก็มีอยู่แล้ว <laughs> แต่ขอไม่พูดถึงนะ ค่ะค่ะ
เพราะในฐานะของ พี่วิกกี้เองก็เป็นคุณแม่
ค่ะ
เป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมีผลกระทบกับเขาไหมคะ สถานการณ์ของการเป็นคุณแม่แบบนี้
กี้ว่าจริงๆแล้วถึงจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือไม่ครอบครัวถึงจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวกี้ว่าเรื่องนี้มันต้องกระทบอยู่แล้วเนาะคือกี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดและไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดก็ มันหนักอยู่อะค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่วิกกี้พี่วิกกี้รู้จักคู่กรณีของพี่ของข้าวโพดไหม
รู้จักค่ะ แต่ก็ข้าวโพดสนิทกว่าอย่างที่กี้บอกใช่
ตกใจไหมคะว่าแบบ
เท่าที่
มันกลายเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นภาพเขา
ตกใจเหมือนกันค่ะตกใจเหมือนกัน <laughs> กี้ว่าก็เหมือนทุกคนแหละเนาะมันก็ไม่น่าเชื่อค่ะ
แต่พี่วิกกี้ไม่ได้อยู่ใน
หมายถึงกี้โดนหรือเปล่าล่ะคะ <laughs> ไม่อยู่ค่ะค่ะ
อ๋อ คือเรารู้จัก
<laughs> คนถามเยอะ
อืม
ไม่ค่ะค่ะ
อืมมีอะไรจะบอกเพราะว่าคนเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในตัวเพื่อนเราพี่ข้าวโพดว่าแบบทำไมถึงต้องออกตัวแรงทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือกี้ว่ามันในความเป็นเพื่อนในความเป็นเพื่อนก็มันมีความไว้ใจอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมันก็ค่อนข้างเอฟเฟกต์เขาหนักอยู่คืออย่างที่บอกคือโพสเป็นคนที่ open และจริงใจแบบจริงๆคือไม่ว่าคนจะเห็นเขาในโซเชียลในรูปแบบไหนเวลาเห็นเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆข้างในเขาเป็นคน soft มาก
อืม
เป็นคน soft แล้วมองคนในแง่ดีก่อนเสมอตลอด มันก็อาจจะทำให้เขาเหมือนแบบ ไม่รู้ดีเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ จริงใจอ่ะเขาเป็นคนจริงใจจริงๆพูดประมาณนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่วิกกี้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจแหละ
พี่วิกกี้กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
พี่กล้องนี้ครับ โอเค
ไปจบไลน์ให้หน่อยมันดับแล้ว
โอเคกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแน่นอนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับกล้องนี้ก่อนครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ
ตรงนี้ต่อครับ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นพี่มิ้นท์ชาลิดานะคะ
ได้ค่ะ
เข้าไปจบไลน์ให้หน่อยนะ
คนเยอะนะ
พี่มิลลี่ พี่มิลลี่เริ่มงานอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
พี่มิลลี่